โอ้เป็นไร อะฮะ ห่วงพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มมาถึงบ้านแล้วครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่อง Family สีทับไทยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะพ่อใหญ่นะคะได้มาถ่ายปฏิทินนะคะ อันนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ ก็จะให้น้องฟิล์มนะคะ เป็นควานนะคะ วันนี้ พาพ่อใหญ่กลับบ้านนะคะ วันนี้ สวยงามมากเลยนะคะ
กลับบ้านแล้วนะครับผม เก่งมากลูกเก่งมากขี่มาเลย ขี่พ่อใหญ่มาเลย อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนปฏิทินกันเยอะๆนะครับผม โอ้พ่อใหญ่วันนี้ กินสุดทางเลยครับผม โอ้โหเดิน smart สง่ามากครับผม พาหลานเดินนะครับพอแล้วพ่อใหญ่ไม่แวะนะกระดิกขามาลูก กระดิกเท้ามา มา กระดิกมาได้เฮือนะ กำยำหน่อย เฮือไปไหนเอาเดินเลย ต้องแข็งแรงเสียงต้องแข็งแรง ช้างพลายต้องแข็งแรง ช้างเดินสวยนะครับผม เก็บภาพสวยๆให้ชมนะครับวันนี้ หลังจากที่ ไปถ่ายปกปฏิทินนะครับ ตอนรับปีใหม่นะครับ ไปพ่อใหญ่ไปบ้านเด้อ ไปบ้านไปบ้าน พ่อใหญ่นี่เดินเร็วครับ สงสัยอยากจะกลับบ้านแล้ว เฮ้ย กี่แม่ กี่ เฮ้ย ยื น่ารักมากเลยครับ หลานสาวฟิล์ม ขึ้นขี่พ่อใหญ่ไปบ้านครับ เอาหันหน้ามาหน่อยกดไลค์หน่อยเร็ว เออ สู้ๆสู้ๆ อ้าว ไปเลย เออ เริ่มเก่งแล้ว ครับผม เออ เท้าเอ้ย ไปกินที่บ้านพ่อใหญ่ไปกินที่บ้านเร็วมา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  พ่อใหญ่ไปอีกแล้ว <laughs> เอาดึงออกมาละ พอแล้วพ่อพอแล้ว หลานฟิล์มหิวข้าวแล้วพ่อใหญ่พอแล้ว <laughs> เอาสั่งให้พ่อใหญ่ดึงมาว่ะดึง ดึงพ่อใหญ่ดึงเร็ว ดึง กลับบ้านเลยแล้วมาเร็ว พ่อเอ้ยไปกลับบ้านมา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  พ่อใหญ่ โอ้พ่อใหญ่เลย ไม่เป็นไร โอ้โหมุมนี้สวยมากครับผม กดไลค์กดแชร์กันมาเยอะนะครับ หลานฟิล์มขี่พ่อใหญ่กลับบ้านครับผม ไปเลยลูกไปเลย เก่งมากเก่งมาก พอแล้วพ่อใหญ่ไปกินที่บ้านเนาะพ่อใหญ่เนาะ เออ กระดิกหูช้างไปเลย เออ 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 กลับบ้านก่อนนะครับ ไปแล้วครับพ่อใหญ่เดินทางมาถึง โรงงานกระดาษแล้วนะครับตอนนี้ใกล้ถึงบ้านแล้ว หลานฟิล์ม ขี่พ่อใหญ่นะครับ โอ้เป็นไร อะฮะ ห่วงพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มมาถึงบ้านแล้วครับ เอาลงมาเลยละลงมาเลย สุพรรษาห่วงแรง จับถึงไหมพ่อใหญ่เดินหน้าไปพ่อใหญ่ ต้นหัวจิ้มเนี่ยต้น ชิดพอ เอาลงมาลงมาลงมาคิดถึงแรงแล้ว ขี่พ่อใหญ่กลับบ้านนะครับแต่ว่าสุพรรษานี่สิครับผม ดูครับโอ้ย เจียวพ่อใหญ่ไปมัดเลยเจ๊ เจียวพ่อใหญ่ไปมัดเลยลูก เอาพ่อใหญ่ไปมัดหน่อย นี่พี่ฟิล์มถือลงมาแล้ว เดี๋ยวให้ฟูจิพาพ่อใหญ่ไป พักก่อนนะครับ เน็บอ้อยไปกินเลยเจ๊ เน็บอ้อยไปกินเลย โอ้ หายน้องฟิล์ม น้องฟิล์มขี่พ่อใหญ่กลับบ้านมาสุพรรษาถึงกับ ลั่นเลยครับ ออกไปเลยพ่อใหญ่ อ้าว ไปพ่อใหญ่ไป เอาโอเคน้องฟิล์มกล่าวปิดคลิปหน่อยครับ
ค่ะก็ขอคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง
เอาต่อเอา อ้อยโดนคิ้วพี่ฟิล์มครับ เจ็บไหมลูก โดนแรงครับเมื่อกี้ สุพรรษาไม่ได้ตั้งใจพี่ฟิล์ม เอาสุพรรษาห่วงหนูน้องไม่ได้ตั้งใจลูกเอา
ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Family เสียไทยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องฟิล์มเหนื่อยนะครับวันนี้ขี่ช้าง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โดนพี่ฟิล์มเลยอ่ะเมื่อกี้ ดู ไปหงกระพือเลยครับเหมือนรู้ว่า เบี่ยงอ้อยไปโดนพี่ฟิล์มนะครับผมไม่เป็นไรครับสู้ๆควานช้าง ขอบคุณครับสวัสดีครับ